ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์3929อ๋อ ขอบคุณพี่อ้อค่ะคนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์ก่อนเลยค่ะลูกค้า ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวแจกหวยลาวให้หวยลาวแล้วใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาใครพร้อมแคปแล้วลูกค้าพิมพ์พร้อมมาค่ะ ใครที่พร้อมแคปหน้าจอแล้วพิมพ์พร้อมมาลูกค้าขาจะแจกหวยลาวแล้วจะแจกหวยลาวเลขธูปแล้วค่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมา ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะหนึ่งจะให้แคปหวยลาวแล้วลูกค้า ขออนุญาตให้ลูกค้าแคปหน้าจอก่อน หนึ่งขออนุญาตให้ลูกค้าแคปธูปก่อน อ่ะแคปหน้าจอค่ะลูกค้าขาแคปเด้อใครแคปแล้วนะคะลูกค้าใครแคปแล้วกด7มาใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาค่ะลูกค้าใครแคปหน้าจอแล้วกด7มานะคะแนวทางหวยลาว แนวทางหวยลาวใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาค่ะลูกค้าขา7เนี่ยตี7001ตีเป็น0เนี่ย0ตีเป็น02ก็ได้ตีเป็น04ก็ได้นะคะ ใครแคปแล้วกด7ขึ้นมาให้1เลยใครแคปหน้าจอแล้วกด7ขึ้นมาให้1เลย ใครแคปหน้าจอแล้วกด7ขึ้นมาให้1เลยนะคะลูกค้าจ๋ากด7ขึ้นมาเลยค่ะหวยลาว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 ลาวลอลิงไม่ใช่ลาวรอเรือพูดผิดเดี๋ยวครูภาษาไทยมาตีอีก ใครแคปหน้าจอแล้วกด7ขึ้นมาให้1เลยค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด7ขึ้นมาให้1ลูกค้าจ๋ากระดาษปากกาจดเอาไว้เลยกระดาษกับปากกาจดเอาไว้เลยค่ะซื้อเลยอย่าไปรอนะคะหวยลาวออกตอนเย็น งวดที่แล้วฟัน0งวดนี้ฟัน7งวดที่แล้วฟัน0งวดนี้ฟัน7งวดนี้ฟัน7วิ่ง7ตัวละล้านลูกค้าเอ๋ยหวยลาววิ่ง7ตัวละล้านค่ะงวดนี้ฟัน7วิ่ง7ตัวละล้านล้านมาล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านมาล้านเอ้ย7มาล้านเปอร์เซ็นต์ล้านมาล้านเปอร์เซ็นต์7มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะลูกค้างวดนี้ฟัน7ใครแคปหน้าจอแล้วกด7ขึ้นมาให้1ค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกด7ขึ้นมาให้1โอเคแคปแล้วนะลูกค้าค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ลาววันนี้7มาล้านเปอร์เซ็นต์ฟัน7งวดที่แล้วฟัน0 0มาบนล่างวิ่ง7ตัวละล้านเลยลูกค้าวิ่ง7ตัวละล้าน
ได้ไม่สิ
ไม่มีใครบ้าเหรียญน้ำกูดอกกูเหรียญอยู่ผู้เดียวนะ ว่างานเข่าแล้วบัดที่นี่
เออ
แล้วจะรู้
จะรู้วันอาทิตย์อะ อาทิตย์2 อาทิตย์อะ
อ่ะ แคปแล้วโอเคค่ะ ลูกค้าขาใคร CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดนะคะแอดมิน1กำลังไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่มนะจ๊ะที่รักจ๋า เดี๋ยวสิวนให้อีกจากรอบก้อนสิปิดไลฟ์สดใครเข้าไปในกลุ่มแล้วลูกค้าจะได้ตัวเน้นในกลุ่มนะคะ หนูฝากหน่อยตัวหนึ่งลาวนี่หนูฝากตัวนี้หน่อยดิ โอ้เหมือนท่านเห็นอีกถ่ายลงแม่งเลย ชอบมากเลย7วันนี้ชอบ73หนูฝาก73ด้วยทุกคน หนูฝาก73ด้วยหนูชอบ73มากวันเนี้ย หนูชอบฮานอยนะเอ้ยไม่ใช่ฮานอยลาวอ่ะหนูชอบ73มากวันเนี้ยนะหนูชอบ73มากหนูฝากด้วย ปิดแอร์เลยหนาว หนูฝาก73ด้วยนะคะวันนี้หนูชอบ73มาก อ่ะพูดใหม่อธิบายวนใหม่อีกหนึ่งรอบนะลูกค้าจ๋าสวัสดีนะคะทั้ง 3,000 กว่าคนดูที่ยังดูอยู่นะคะหนูชอบ73มากๆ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 หนูจะโพสให้เลย เดี๋ยวจะโพสให้เดี๋ยวก่อนรอก่อนนะเดี๋ยวจะโพสให้ อ่ะ สวัสดี 3,000 คนดูที่ยังดูหนูอยู่นะคะสวัสดี 3,000 คนดูที่ยังดูหนูอยู่นะคะลูกค้าขาใครนะคะใครที่ลาวพัฒนาค่ะขอบคุณค่ะส่งเลยขอบคุณมากเลยค่ะลูกค้ารอบหนึ่งเป็นแม่ค้าขายปี่เซียะนะปี่เซียะร้านหนึ่งจะเป็นของแท้ 100% ผ่านการทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วทุกชิ้นจากวัดหวังต้าเซียประเทศฮ่องกงมีเคล็ดลับการบูชา